มันไม่ใช่การเอาสินค้ามาย้อมแมวอย่างที่คนเขาคิด ถึงแม้ราคามันจะไม่แพง แต่เราใส่ความตั้งใจ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพคำว่า passion ก็คือทำแบรนด์นี้เพื่ออะไรคำตอบมันก็คือความสุขของลูกค้าที่ได้ลองใช้สินค้าของเรา MEILINDA อยู่ในธุรกิจที่เป็น fast fashion เนาะมันมักจะมีสิ่งที่ถูกทิ้งอยู่ข้างหลังเสมอ เราไม่อยากให้มีสินค้าที่มันถูกทิ้ง เพียงเพราะแค่ว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้ว สวัสดีครับ ผมแชมป์นะครับ เป็น Executive Director ของ MEILINDA ครับ มันย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว มันยังไม่มีสินค้าที่แบบราคามันเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็คุณภาพดี มีความแบบน่าเชื่อถือ แล้วก็ปลอดภัย ดังนั้นเรามาทำแบรนด์เครื่องสำอางขึ้นมาดีกว่า แต่ว่าพอเอามาขายทางร้านค้าเขาก็ปฏิเสธ เพราะเขาก็มองว่าเป็นแบรนด์มาจากไหนก็ไม่รู้อะยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ทางร้านก็บอกว่าต้องใช้เงินจ้างดารา จ้างสื่อ แต่ด้วยความที่เราเป็นเหมือนกับผู้ประกอบการเล็กๆ ก็อาศัยเดินเข้าไปในตลาดบ่อยๆ ก็เลยไปได้ยิน pain point หนึ่งที่ช่างแต่งหน้า เขาอยากจะได้สินค้าที่ใช้ในกองถ่าย แล้วมันสามารถแบบอยู่ติดทนได้ทั้งวัน เฮ้ยเนี่ยเป็นโอกาสในการที่เราจะเอาสินค้ามาเข้าตลาดได้ MEILINDA เริ่มมีชื่อขึ้นมาในตอนนั้นครับคำว่า passion ก็คือทำแบรนด์นี้เพื่ออะไรคำตอบมันก็คือความสุขของลูกค้าที่ได้ลองใช้สินค้าของเรา เราจะเริ่มต้นจากจุดนั้นนะครับ โดยที่เราจะตัดในเรื่องของต้นทุนกำไรอะไรออกไปทั้งหมดเลย จะมีแค่แบรนด์สินค้าแล้วก็ลูกค้าแค่นั้น มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเนี่ยครับ แล้วเขาเอารองพื้นน่ะไปใช้แต่งหน้าในวันรับปริญญา แล้วเขาบอกว่ามันทำให้หน้าเขาอะอยู่ติดทนทั้งวัน และทำให้วันพิเศษของเขาอะจบได้อย่างสมบูรณ์ เฮ้ย สิ่งที่เราทำมันมีความหมายขนาดนี้เลยเหรอ Collection Chiffon Ribbon เราอยากจะมี product สักตัวหนึ่งที่สื่อถึงช่วงเทศกาลที่มีความสุข คนได้รับแล้วมีความสุข เรามีการดีไซน์ออกแบบโมขึ้นมาของ palette ตัวนี้เป็น curve ที่มีความพลิ้วไหวเหมือนกับโบชิฟฟ่อนเนี่ยสำหรับตัวอายแชโดว์เราจึงมองหา finish ที่มีความบางเบา นุ่มละมุนแล้วก็ติดทน ดังนั้น ingredient เดียวที่มันสามารถตอบโจทย์ได้ก็คือ Pearl Powder ราคามันแพงกว่า glitter ทั่วไปแน่นอนอยู่แล้ว แต่เราอยากให้สินค้าตัวนี้ออกมาพิเศษจริงๆ เราก็พยายามทำให้ cool tone ของ MEILINDA เนี่ยใช้กับผิวคนไทยแล้วสวยจริงๆครับ contour เราใส่สีเทาลงไปในเนื้อของตัว contour ด้วย เพราะว่าสีเทาอ่ะมันเลียนแบบเงาครับ มันเลยทำให้มีความแบบดูเป็นธรรมชาติ เราอยากให้เขาเดินเข้ามาหยิบสินค้าเราด้วยความรู้สึกภูมิใจและก็มั่นใจในการที่หยิบสินค้าแบรนด์ไทยขึ้นมา อยากจะซื้ออายแชโดว์ซื้ออายไลเนอร์เพราะนี่คือแบรนด์ MEILINDA ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิด แต่สิ่งที่เราต้องยึดมั่นไว้คือความคิดแล้วก็ passion ที่เราอยากจะทำตั้งแต่ตอนแรก วันหนึ่งปลายทางมันจะมาถึงความสำเร็จจะรออยู่ข้างหน้าครับ